สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้จ๋าพามาจอบเบิ่งเห็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องมาหกรอบแล้วค่ะตั้งแต่จ๋านับได้ <laughs> สิพามาเก็บเห็ดเซฟค่ะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยค่ะ พี่น้องพ้อเห็ดอีกแล้วค่ะ โอ้เป็นตะเฒ่าแท้ค่ะพี่น้อง เออน้ำปัก โอ้ยเนาะคือเฒ่าค่ะแท้พี่น้อง เฒ่าเฒ่าเบิดค่ะ บ่แม่นเซฟดอกค่ะพี่น้องอันอีสมคือเก่าล่ะค่ะ แต่จะพายางเลาะเบิ่งอีกค่ะอยู่แถวๆนี้แหละ พามาเก็บอีเซฟค่ะพี่น้องโอ้นี่ค่ะดอกนึง อีสมคือเก่าค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ โอ้เปิดเปิดเปิด ฝนตกใส่ค่ะพี่น้องมันก็เลยบ่งามเห็ดแหม มันบ่เฒ่าแต่มันก็คือมันเฒ่าแต่ดอกนี้อ่อนอยู่ค่ะ แม่นเห็ดบ่บ่แม่นใบไม้ ย่างหาเห็ดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันขั้นพร จะสิให้เบิ่งอีกเด้อค่ะอย่าไล่ตา เอาพอแบบช็อตเด็ดเลยค่ะค่อยบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ น้องเห็นอีกแล้วค่ะ บ่ทันเฒ่าบ่ทันเฒ่าค่ะดอกนี้ โอ้ยอึบ อ่อนๆอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะขันขาวๆสีอ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยเนาะ โอ้อันนี้ไปทางแก่แล้วค่ะแต่จะเสียวขามัน <laughs> บ่ได้โดดเอาขาเนาะขามันเสียบค่ะมันยำกึดๆดีนะจะจะมากินขามัน ได้ดอกก็เอาขามันพูนกระดอกหนึ่งนี่พายางไปเบิ่ง ดอกนั้นคือเสียน แก่ค่ะแก่อีกแล้วพี่น้อง สองดอกแก่เบิดค่ะ โอ้เสียดายเนาะ บ่ได้มามือหนึ่งเฒ่าเบิดค่ะพี่น้อง ดอกนั่นดูค่ะเอาได้บ่นะ โอ้ดอกนี้อ่อนอยู่ค่ะเอาได้อยู่แข็งๆอยู่ค่ะ เลือกเอาค่ะ สวยเลือกได้คนนะ <laughs> เดี๋ยวจะเบิ่งอีกกันค่ะ เราเบิ่งอีกกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ปล่อยแล้ว ค่ะ
Oh, j'ai rien pour comment tu fais.
ทำมาสิ
J'ai failli faire pipi.
แฟนจ๋าพอเฮ็ด
Viens devant toi.
แฟนจ๋าพอเฮ็ด ย่าน้ำกลเมียพอเฮ็ดดีใจหลายพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาน้ำเหล้าค่ะ เออฝรั่งเจอเห็ด โอ้ฝรั่ง
Là, ça là.
โอ
Ah non, trop, là, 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 là.
้ ฝรั่งพอแต่ดอกงามๆแท้
Pas souvent, hein.
บ่ได้พอดูได้ฉัน <laughs>
Deux.
ภูมิใจ อ่อนๆค่ะแต่มันนั่นมันถือฝนค่ะพี่น้องมันก็เล่นคือจังมันเฒ่าไหมคะ
Ah, deux beaux, hein.
โอ้ดอกนี่คือสิไปบ่รอดดอกเฒ่าแม่งค่ะ โอ้ดอกนี่ดู
Trois.
มีทั่ว สามดอกค่ะ ดอกนี้ก็พอได้อยู่ค่ะเอาขามัน ดอก อ่อนๆโอ้ยเฒ่าเบิดค่ะพี่น้อง
C'est dit quoi, ça?
เซเลบูเล่อยู่นี่เขาเอิ้นบูเล่โอ้ลีเซฟ
Les bolets. Tout des cèpes.
เชสเป พี่น้อง
C'est des feuilles.
แม่นเซฟบ่ค่ะ
Oh là, gros, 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 là.
อุ้ย แม่นเซฟบ่ค่ะพี่น้องรุ่นรุ่นค่ะรุ่นรุ่นแจ็คก็ว่าแม่นคักแน่ล่ะนี่ค่ะ เห็นบ่
C'est un bolet, ça aussi.
เจ้าคอยเซลีเซฟ
Oh non, c'est bolet.
<laughs> ว่าว่าแม่นดอกซั่น โอ้ ย
Attention que tu filmes la feuille.
โอ้ยอีดำค่ะพี่น้องเฒ่าแล้ว
Alors, c'est quoi, ça?
โอ้ เซบูเล่ C'est la famille la boulée rouge นะ
Des bolets.
มัน มันมันเฒ่าค่ะพี่น้อง
C'est qui tes films? Pour qui? Ben, il n'en veut pas.
ซึ่ง น้อยๆอีลีเวีย
Il est vieil, il est vieux.
มันมันเฒ่า เจ้าว่าเอาเตียค่ะจะได้ว่ามันเฒ่าแล้ว เดี๋ยวจะย่างรอเบิ่งอีกกันค่ะเนี่ยแถวๆนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง จะเกนคูเลอร์ โอ้บลองเนาะเนาะสีบลองเนาะเห็นไหมคะสองดอก เห็นไหมคะพี่น้อง
Il y en a encore un blanc, là.
เนาะเนาะพรปะโอ้ พ่อยังก็สิเก็บเบิดไป <laughs> พ่อข่อย <laughs> พี่น้อง โอ้เสียงนกฮ้องได้ยินบ่คะ มันถือฝนค่ะแม่นฝนบ่ตกมันก็สิบ่เฒ่าเร็วดอกค่ะอันนี้ฝนตกถือมัน มันได้เฒ่าเร็วไหมคะที่มาไปกิน เป็นไผมาแย่งไผหนูแย่งมันได้อเบิ่งซ่ง จ๋ามาแย่งลี่มากินเห็ดค่ะ ตีนเคลียร์แล้วพุ่นเห็นบ่ค่ะดอกน้อยๆตุ่มๆไหมคะเดี๋ยวสิพายางอีก สองช่อง ย่านเรายางมาเหยียบเห็ด จ้ะ
Je t'envoie alors.
เห็นไหมคะ ตูมมันค่ะจะมีแล้วก็ล่างแซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยว หาเบิ่งอีกจะพอจะเจอเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง
Non, c'est pas bon, ça t'a marché dessus. Il y a encore.
น้องเซเดชาคาเซ่ เดี๋ยวว่าไหนเอกนะคะเห็นอีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ จะวออยู่ค่ะพี่น้อง จะวอจะวอจะวออู้นี่ขาใหญ่ค่ะ โอ้ โอ้ดึงบ่ขึ้นนี่ได้ตัดขาค่าแต่พี่น้องเลย ตัดขาค่าได้แท้ อึบ ขาใหญ่ค่ะค่ะพี่น้องดอกนี่งามค่ะงาม ได้ยินเสียงคนยาง ไปโลดหากวนจ่าโลดจะยางน้ำกวนจะได้หลายกว่า เราตาบ่ค่อยดีคือไทเฮาค่ะพี่น้อง
C'est incroyable.
วันเหลือเชื่อ ตา เดี๋ยวกันจะพอจะเซเบิ่งอีกเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องพออีกแล้วค่ะ อ่อนๆอยู่ค่ะงามค่ะค่ะพี่น้อง
Ah, il est beau.
โอ้ ฮะอี
Ah, champignon. Ah, le falang qui voit rien.
ฝรั่ง ร้อง เพลง ฝรั่งบ่เห็นเห็ดค่ะ ว่าเป็นหมู่เมีย ดอกงามค่ะ อ่อนๆอ่อนๆอยู่ค่ะ โอ้ยบ่ทันเห็นนั่น อีเซฟบ่ทันเห็นนั่นอีเซฟอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะงามๆซำนี้แหละค่ะ
Je marche à quatre pattes peut-être moi là-dedans.
กำลังยำ กึดกึดดีดีค่ะ
C'est quoi ça?
อ้าวสิสิโพชองอยู่ พ่อยังกวางเบิด
On veut pas? Oh, j'ai retiré la capuche parce que c'est peut-être ça, parce que j'ai la capuche et je les vois pas bien.
นั่นเนาะ อืม
Ah oui, là, je vois mieux.
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นน้ำมาอันพาค้อมหัวนี่ละเลี้ยวบ่เห็นอ้านี่ดอกหนึงค่ะพี่น้อง ข้างกันเจ็บมันจัดเตะ เพิ่ง ขึ้นใหม่ค่ะ
Faut que je marche à quatre pattes là-dedans pour voir des champignons.
ว่าฉันสงสัยจะได้ข้ามยางสี่ขาแล้วก็จะเห็นเห็ดฉัน
Je marcherais dessus, je pisserais dessus, je les verrais même pas.
เอ้ยเนาะ เจ้าก็บอกตลก
Je verrais que mon champignon si je pissais dessus.
โอ้ระบาดตะ วิระบาดทุละรัว ระบาด
Là, il y en a là encore, là, des deux en dessous, là.
อู้
Là.
โอ้ non non c'est faux. N'a pas touché.
Je touche pas.
Là-bas là-bas chez vous là-bas.
Attends, il y, y en a encore là-dedans, faut pas taper.
เดี๋ยวจะพายางไปเอาอยู่พุ่นอีกค่ะพี่น้อง หมูหมูใหญ่อยู่ค่ะหมองนี่ มันนั่นจะกลับมาเอาอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง ออกอีกแล้ว กำลังตุ่มๆอยู่ค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังแซ่บค่ะ เนาะค่ะ เก็บเห็ดมือเดียว สีใส่อันฝรั่งทายให้กะ บ่เป็นท่า ฟังฟังล่าววก เดี๋ยวอาจารย์หายก่อนค่ะคันเห็นนั่นหลายๆเป็นหมู่ยังไงเสียเบิ่งใหม่เด้อค่ะสิบ่ได้เสียเวลาพี่น้อง มาพอกันค่ะ โอ้ยพี่น้อง เฒ่าเบิดค่ะ มันถือฝนเบิ่งเนี่ยค่ะ เฒ่าเบิดเฒ่าเบิดเสียดายเด้ นี่ค่ะ
Vous voyez ici celui-là?
โอ้ยสิเทวิโอ้ละบ้าเห็นบ่ค่ะพี่น้อง แดงจังครึ่งอยู่ค่ะพุ่น น่ะ
Ah là-bas j'en vois, ouais.
โอ้ยพวกว่าพุ่นพุ่นฉันเห็นพุ่น
Oh, des vraies vagues.
โอ้
Comme la maison.
ดอกไงค่ะโอ้หลายดอกค่ะพี่น้องพูนดอกน้อยๆอยู่พุ่นก็มีค่ะ
Oh,
ค่ะค่ะมาเซแล้วบ่ เอ้ ย
c'est bon, ils sont bons?
เว้ย
Tiens, j'en ai même vu un coin là.
เฮ้ยเล็บแพ้แล้วบ่ ท่านเฒ่าอยู่ค่ะ เอาได้เอาได้นุ่มๆอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ยรีมัด
Qui tu filmes?
มาเช่นสิมาเช่น
Hein? Ta chaîne, ta chaîne de vélo?
เออ โอ้ยเนาะปวดกันเลย
Coin là, puis un coin là-bas, hein.
เวยแองกออุ่นแล้วบ่ มือนิ่ง บ่
Il doit y en avoir encore.
อันยามเห็นเห็ดอัน มันลืมมันข้าวจับกล่องค่ะพี่น้อง โอ้ยสิเต็มตาแล้วค่ะ ใกล้สิเต็มตาแล้วค่ะ แต่มื้อนี้บ่ตกออกปานใดค่ะมื้อนี้ ไปทางเถา โอ้ยเนาะ โอ้ย พี่น้องแกเดี๋ยวตัดขาค่ะโทษเด้อ เก็บเห็ด บ่เคยตัดขา
Moi, je pourrais me promener là-dedans pendant quatre heures, je ne trouverais pas un champignon bon.
ค่ะ ข้าที่เอาดอกมันค่ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นหัวมันบ่ค่ะ
Il y en a encore un là. Tu l'as vu, c'est quoi?
เฮ้ย เห็นบ่ค่ะ น้อยๆตะกอกค่ะ กำลังงามกำลังงามพี่น้องอุ้ย ตัวนี้ดีมาก ว่าสิมาเก็บอีเสียบก็ได้อีสมคือเก่าล่ะค่ะแต่ว่าอีสมก็แซ่บค่ะพี่น้องปีนี้มันหวานค่ะ กำลังกำลังคนก็จะก็ว่าอีเสียบค่ะ มันบ่แม่นน่ะมันเขาเอิ้นบุเล่ค่ะ เดี๋ยวจะพอเดี๋ยวจะใส่เบิ่ง
Tu veux filmer mon champignon?
อีกเด้อค่ะ จะเห็นจะสิให้อันเบิ่งอีกเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะก็ได้เห็ดเต็มตาคือเก่าค่ะ แต่ว่าสิพามาเบิ่งเห็ดเซฟว่าซั่นค่ะเห็ดเผิ่งหวานค่ะ อันใดอยู่ดอกหนึ่งค่ะ <laughs> มันบ่ทันได้เกิดค่ะพี่น้องเที่ยวที่เจ็ดค่ะ <laughs> เที่ยวที่เจ็ดเดี๋ยวจะสิพามาเบิ่งใหม่ค่ะพี่น้อง เบิ่งจะสิให้เบิ่งตาค่ะพี่น้อง เต็มตาได้ค่ะ อีกถุงหนึ่งแฟนจะถือไปค่ะ ฝรั่งแอลกลับบ้านค่ะมินมือนี่ ก็เลยสิไปพากลับค่ะหาโมงเริ่มสิค่ำแล้วค่ะอยู่นี่อากาศเปลี่ยนค่ะ อันเขาเอิ้นหยังเปลี่ยนเวลาเนาะค่ะ เริ่มเปลี่ยนมือนี้มือแรกค่ะ ได้ยินมาจั่งซั้นล่ะค่ะ เปลี่ยนเป็นหน้าหนาวค่ะ อันนี้เห็ดเต็มตาเลยค่ะพี่น้อง มามื้อนี้ก็ได้เต็มตาค่ะบ่เสียเที่ยว เสพออกแล้วค่ะพี่น้อง ดอกแรกของป่าค่ะ เดี๋ยวมือหลังกะสิพามาเก็บเซฟล้วนๆค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้จะก็ขอฝากไว้กับอัน เห็ดอันดำเห็ดแดงคือเก่าเด้อค่ะ ฝากมากับเซฟดอกหนึ่ง <laughs> บ่เสียเที่ยวค่ะพี่น้อง เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าแหน่เด้อค่ะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปหน้าถ้ามาลุ้นกันใหม่เด้อค่ะว่าสิพ้อเซฟบ่พี่น้อง คลิปนี้จ๋าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อยู่ดีสำบายสุผู้สุคนเด้อค่ะ บ๊ายบาย